เมื่อไหร่จะได้ดู MV ครับพี่โน่ MV ตอนนี้ตัดต่ออยู่นะครับ ก็น่าจะได้ดูประมาณเดือนพฤษภาคม
เพลงอะไร
ใกล้แล้วล่ะ
คะ
เพลงอ้อมแขนที่ไม่มีจริงครับ
ถ้าอยากให้ทุกคนรอดูนะคะทุกคนจะต้องชอบ
เพลงนี้จริงๆก็
หึ
มันก็เหมาะกับ เขี้ยวเงินอยู่นะ
<laughs>
<laughs> โดนขัดขวาง ความรัก พี่โน่ปีนี้มีคิวว่างไหมคะ โอ้โหตอนนี้พระจันทร์แดงก็ หยุดถ่ายไปเลยนะครับ ใกล้จะปิดแล้วตอนแรกว่าจะไปถ่ายปิดที่เชียงใหม่แต่ว่าพอเชียงใหม่ก็ระบาดหนัก จริงๆก็ระบาดหนักทั่วประเทศแหละก็ เอาไว้ก่อนนะครับก็ได้แต่อ่านบทแล้วก็ทำการบ้านอย่างเดียว เที่ยวหล่อมากชอบ ครับก็ เที่ยวเงินด้วย หล่อแต่มันดื้อมากเลยครับแล้วก็กวนมากด้วยวันนี้ ก็หนีออกไปอีกแล้ว พี่เห็นตอนกำลังหนีพอดีเลยตอง
จริงเหรอ ตอนมุดรั้ว
ใช่ คือว่าตัวมันติดรั้ว เหลือไอ้ขาสองข้างเนี่ยยังไม่หลุดมันก็ดิ้นดิ้นดิ้น
อ๋อ
ยามเขาก็ไม่กล้าจับมัน
โตโน่โตโน่เอาแว่นออกได้ไหมอยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้า
ติดตรงไหน ครับ
โอเคเราให้ต่อ แล้วพอมันออกไปได้ครึ่งตัวแล้ว
เป็นไงที่ครับ นี่แหละก็เลยไปเจอ
ตัว
แล้วก็ขี่มอไซค์ตามมัน ปล่อยมันวิ่งไป แล้วมันก็ไปที่สวนแล้วก็แต่เรียกมันก็มานะ มาหาเราพอเรากำลังจะจับมันมันก็วิ่งหลบไปต่อ ก็เข้าใจอ่ะมันก็คงจะแบบ อยากไปหาเขาอยากไปเจอ สาวมันอะไรเงี้ยก็เข้าใจแหละแต่ว่ามันดื้อเกินไป เอาไว้ในบ้านหมาก็ร้องก็ตะกุย ก็เลยคิดว่า
อืม
เดี๋ยวจะให้ช่างมาซ่อมรั้วดีๆวันพรุ่งนี้เพราะว่า รั้วที่ซ่อมเองเอาไม่อยู่ครับ ใครอยากให้ผมโกนหนวดกด1นะครับใครอยากให้ผมไว้หนวดต่อไปกด2นะครับ
เออโหวตโหวตโหวตดีกว่ามีคนบอกว่าหนังพี่โน่ออนเมื่อไหร่คะ
ส้มปลาน้อยใช่ไหมครับ เป็นภาค 2 เปลี่ยน
ใช่
ก็น่าจะ ที่ได้ฟังจากพี่หม่ำน่าจะประมาณ6 มิเอ้ยไม่ใช่ครับช่วงเดือนมิถุนา ถ้าไม่เลื่อนนะครับ ประมาณมิถุนาถ่ายจบไป ครับ
หนึ่งคือไว้หนวดหรืออะไรนะ
โกนหนวดหนึ่งคือโกนหนวด
หนึ่งมาเยอะกว่า
ใช่ไหม
หนึ่งคือโกนหนวด
ได้เลยนะก็ดูท่าหนึ่งเยอะก็เดี๋ยวจะไปโกนแล้วกันครับ ไปโกนเลยไหมล่ะต้องรอหน่อยไหมล่ะเดี๋ยวไปโกน ต้องก็ตอบคำถามกับแฟนๆไปก่อนไง
โอเคแล้วจะตั้งโทรศัพท์ไว้แบบเนี้ยเหรอ
ก็ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวค่อยโกนก็ได้งั้นพรุ่งนี้เราไลฟ์กันอีกไหม
ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้โกนหนวดมาคุยวันนี้เอาแบบสกปรกไปก่อนสกปรกไปก่อนนะครับ
ไม่สกปรกแล้ว